ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ หรือว่าหัวลำโพงนะครับ บรรยากาศเงียบเหงามากเลยนะครับ รถไม่ค่อยมีนะครับ คนก็น้อยนะครับ ตอนนี้ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ คลิปนี้ก็พามาชมบรรยากาศหัวลำโพงนะครับ ให้ดูมุมนี้นะครับ มุมนี้สวยมากเลยนะครับ เป็นสถานีที่สวยนะครับ และคลาสสิกมากๆนะครับ ตอนนี้รถไฟทางไกลนะครับ ต้องไปขึ้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ อยู่บางซื่อนะครับ ส่วนหัวลำโพงวิ่งชานเมืองอย่างเดียวนะครับ ทางไกลไม่ได้วิ่งนะครับ ให้ดูภาพตรงนี้นะครับ เก้าอี้เยอะมากนะครับ แต่คนไม่มีนะครับ ใครหลายคนที่เคยใช้สถานีหัวลำโพงบ่อยๆนะครับ ก็คิดถึงอดีตนะครับ ตอนคนเยอะๆนะครับ มาเบียดเสียดตอนกลับบ้านกันนะครับ ช่วงปีใหม่สงกรานต์นะครับ คนล้นสถานีนะครับ ก็เอาบรรยากาศสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ร้านอเมซอนตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ เห็นภาพแล้วก็ใจหายนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ สมัยก่อนนะครับ เคยนั่งรถไฟนะครับ กลับบ้านช่วงสงกรานต์ปีใหม่นะครับ คนเยอะนะครับ ถ้าไม่ใช่เทศกาลคนก็เยอะนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้คือภาพอดีตนะครับ เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ นี่ก็คือหัวลำโพงในอดีตนะครับ ก็จะมีพวกรถไฟจากไอน้ำนะครับ สมัยเมื่อร้อยกว่าปีนะครับ ประเทศไทยยิ่งใหญ่มากนะครับ ในเอเชียก็จะมีสองประเทศนะครับ ที่มีรถไฟนะครับ ก็มีญี่ปุ่นกับไทยนะครับ ตรงนี้มีรถไฟจากไอน้ำนะครับ สมัยโบราณนะครับ เขาก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้มาถ่ายรูปกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่โชว์รถจักรไอน้ำนะครับ อายุน่าจะประมาณร้อยกว่าปีนะครับ ตรงนี้ ให้ดูรถไฟฝั่งโน้นนะครับ กำลังจะออกนะครับ ชานชาลาที่เก้านะครับ กรุงเทพปราจีนบุรีนะครับ ไม่มีรถเลยนะครับ เงียบเหงามาก ตอนนี้รถทางไกลนะครับ ต้องไปขึ้นที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ หรือว่าสถานีกลางบางซื่อนะครับ ส่วนตรงหัวลำโพงตรงนี้ก็วิ่งแค่ชานเมืองนะครับ กรุงเทพปราจีนนะครับ กำลังจะออกนะครับ ขบวนนี้นะครับ ตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ขบวนนี้ออกประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ชานชาลาที่เก้านะครับ กรุงเทพปราจีนนะครับ ตอนนี้ชานชาลาที่เก้านะครับ รถไฟก็ออกแล้วนะครับ กรุงเทพปราจีนนะครับ รอบ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ